แบงค์วงแคลชโพสต์ถามคนนี้ใคร เปิดใจเรื่องทรงผมจะกลับมาลุคนี้อีกครั้งได้ไหม เป็นหนุ่มสกินเฮดมานานหลายปีจนแฟนๆที่คิดถึงลุคเท่ๆในอดีตของแบงค์ปรีติ บารมีอนันต์ หรือแบงค์วงแคลช ศิลปินร็อกชื่อดังส่งข้อความมาถามกันอย่างต่อเนื่อง ในทำนองว่าจะมีโอกาสได้เห็นนักร้องขวัญใจในลุคต้นฉบับอีกสักครั้งหรือเปล่า โดยล่าสุดทางด้านของแบงค์วงแคลชก็ได้ถือโอกาสดีใช้พื้นที่บน อินสตาแกรม แอท แบงค์ แคลช สองพันสิบเก้า ออกมาตอบคำถามดังกล่าวให้กับแฟนๆที่ตั้งตารอ ซึ่งงานนี้นอกจากเจ้าตัวจะพูดถึงโอกาสและความเป็นไปได้ที่เจ้าตัวจะกลับมาไว้ผมยาวอีกครั้งแล้ว ในท่อนสุดท้ายของโพสต์ดังกล่าว แบงค์วงแคลชก็ยังได้มีการเปรยถึงวาระใหญ่ที่หลายคนคาดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับโปรเจกต์พิเศษสุดๆของเจ้าตัวอีกด้วย คนนี้ใคร จะไว้ผมอีกไหม ปีนี้คงไม่ แต่อาจมีวาระใหญ่ที่ต้องทำในอนาคตข้างหน้าอย่างแน่แท้ครับ ซึ่งงานนี้ก็คงต้องลุ้นกันต่อว่าวาระใหญ่ที่แบงค์วงแคลชได้พูดถึงนั้นคืออะไรกันแน่ แต่ที่มั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือมีความเป็นไปได้สูงมากที่เราจะได้เห็นเจ้าตัวในลุคต้นฉบับอีกครั้งอย่างแน่นอน คาโจคาร็อกยุค เก้าสิบ ต้องรู้จักแบงค์วงแคลชครับ โยโย่